วันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2565 นายจักรพันธ์ ภู่สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ได้เข้าร่วมการประชุมสัมมนาผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ครั้งที่ 1/2566 ณ โรงแรม The Imperial and Convention พิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก โดยดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดประชุม โดยเน้นย้ำในเรื่องของหลักสูตร Coding เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถคิดได้อย่างเป็นขั้นตอนเป็นระบบ มีทักษะการคิด ประมวลผลแยกแยะ ได้อย่างมีหลักการและตรรกะ ซึ่งเป็นสมรรถนะที่จำเป็นในอนาคตสอดรับยุคศตวรรษที่ 21 หรือยุคดิจิทัล และต่อมาว่าที่ร้อยตรีธนุ วงษ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ประธาน ชี้แจงนโยบายโดยปักหมุด 7 นโยบายเร่งด่วนของสอศ.โดยที่ 1. ยกระดับอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี 2. ยกระดับโครงการอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพ 3. ขับเคลื่อนโครงการทวิศึกษาแนวใหม่ 4. ขับเคลื่อนศูนย์อาชีวะช่วยประชาชน 5. ขับเคลื่อนศูนย์ความปลอดภัยสอศ. 6. ปฏิรูปกลุ่มวิทยาลัยเกษตรและประมง 7. สร้างภาพลักษณ์ของอาชีวศึกษา และนโยบายการรับนักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 โดยวางเป้าหมายเพิ่มปริมาณผู้เรียน 5% มุ่งเน้นรับนักเรียนนักศึกษาในระบบทวิภาคีให้ได้เพิ่มอีก 30% ตลอดจนให้สถานศึกษาภาครัฐเปิดรับนักเรียนนักศึกษาในสาขาที่มีความทันสมัย ตอบโจทย์ความต้องการการศึกษาในปัจจุบัน อนาคต และความต้องการของประเทศและพื้นที่ สำหรับสถานศึกษาเอกชนสามารถรับนักเรียนนักศึกษาได้ตามศักยภาพและความพร้อม วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี สถานศึกษาที่ผลิตกำลังคนด้านวิชาชีพ ให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน สามารถประกอบวิชาชีพได้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง